รีวิวรีหวิวฉีดโมเดอร์นาวัคซีนเข็มแรก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง Minere Be Around Minere นะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวพาเพื่อนๆไปดูนะคะ รีวิวการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาค่ะ คือจริงๆนะคะมิเนเร่จองไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยมันเพิ่งเข้ามาช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะ เขาเริ่มฉีดกันตอนวันที่ 9 พฤศจิกาค่ะ แต่ว่ามิเนเร่เองนะคะ ได้คิววันที่ 12 พฤศจิกา เราจะไปขึ้นเขียงแล้วแหละ เรื่องของเรื่องนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นการฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะ วัคซีนโมเดอร์นาเข็มแรกก็เลยจะมาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนกันนะคะ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง Minere Be Around ด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ถึงคิวมิเนเร่แล้วค่ะ ที่จะไปรับการฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะคะมิเนเร่จองกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ค่ะ ก็ขึ้นรถไปนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาจัดพื้นที่ที่ The Express Mall กาญจนาภิเษกชั้น 3 เอาไว้ให้เราค่ะ พอมาถึงนะคะ ก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปเรื่อยๆ ตั้ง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  ถึงที่นะคะก็นี่ค่ะ ยื่นบัตรประชาชนวัคซีนแล้วก็สแกนบาร์โค้ดก็จะมีพื้นที่นะคะที่ไว้คัดกรองนะคะ แล้วก็ออกเอกสารให้เราค่ะ หลังจากนั้นนะจ๊ะ ก็ไปเลยจะได้เอกสารใบนี้มานะคะ แล้วเขาก็จะแยกโซนค่ะ เป็นห้องกระจกเอาไว้ฉีดวัคซีนนะคะ พอถึงคิวนะคะ คุณพี่พยาบาลคนนี้ค่ะ มือเบามาก ไม่รู้สึกเลยค่ะ ดีดี หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีโซนให้เราเนี่ยคอยสังเกตอาการค่ะ นั่งรอประมาณ 30 นาที เจ้าหน้าที่ก็จะประกาศเรียกนะคะ พอฉีดวัคซีนเสร็จค่ะ เขาก็จะมีเอกสารมาให้ ก็จะมีถุงยานี้ด้วยในนี้นะคะ ก็จะมีพาราเซตามอลค่ะ มาให้ประมาณ 4 เม็ดนะจ๊ะ หลังจากนั่งคอยครบเวลานะคะ เจ้าหน้าที่ก็ให้เอกสารไม่ได้มาค่ะ
เอาละค่ะ ก็หลังจากที่เราสังเกตอาการนะคะ ตอนนี้นะคะมินก็ กลับบ้านได้เรียบร้อยเขาก็เรียกชื่อให้กลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องไปหาอะไรกินกันค่ะหิวมาก อาการหลังจากที่รอสังเกตอาการนะคะ ก็คือต้นแขนจะค่อนข้างตึงเลยทีเดียวนะคะทุกคน
แอบมาบอกว่าหลัง 24 ชั่วโมงนะคะ แขนข้างซ้ายที่ฉีดเนี่ยแทบจะยกไม่ขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ตัวรุมๆนะคะ แต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง Minere Be Around ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ